วันนี้ผมเลยจะมาพูดเกี่ยวกับ สิบ เรื่องจริงที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Squid Game เกมลุ้นตาย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผม Tseb CHANNEL นะจ๊ะ ในที่สุดครับทุกคนผมก็หาทรงผมที่ผมไปตัดมาได้มันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าถามว่ามันทรงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บอกแค่ช่างว่าเออตัดออกมาให้ผมหล่อๆก็พอ โอเคเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า วันนี้เนี่ยเราอยากจะกลับมาพูดถึงเรื่องหนังที่ยังเป็นอันดับหนึ่งของ Netflix ในปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือ Squid Game นั่นเอง ซึ่งผมเคยทำเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Squid Game เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของมนุษย์จริงๆ เทียบกับซีรีส์ของ Squid Game นะครับผมถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถกดดูตรงนี้ได้เลย ก็ไปกดดูก่อนก็ได้นะ และถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่อง Squid Game นะผมแนะนำว่าให้ไปดูหนังก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เพื่อเรื่องในหัวของเราเองเนี่ยจะได้ปะติดปะต่อกันนะผมจะได้แบบเอ๊ะอันนี้คือใครอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะผมวันนี้ผมเลยจะมาพูดเกี่ยวกับ สิบ เรื่องจริงที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Squid Game เกมลุ้นตายว่าเป็นไงน่าฟังอะดิน่าฟังรู้รู้รู้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอืม และก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลย สิบเรื่องจริงที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Squid Game เกมลุ้นตายนะครับผมและผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้เช่นกันครับหรือบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าอาจจะรู้บางข้ออะไรอย่างนี้งั้นเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยเรื่องแรกเลยนะครับผมแรงบันดาลใจของหนังเรื่อง Squid Game เนี่ยมาจากผู้กำกับที่ชื่อว่าพลานดงฮอกผู้กำกับคนนี้เนี่ยครับผมเขาดึงเอาเกมที่หลายๆคนนั้นเคยเล่นสมัยเด็กๆเด็กน้อยอย่างเช่น A E I O U นะครับดักจีชีกีเป็นเกมตอนที่กงยูนั้นเล่นกับพระเอกของเรากีฮุนนั่นเองนะผมเพื่อจะนำพาพระเอกของเราเนี่ยไปสู่การเล่นเกมอย่างแท้ทรูหรือแม้กระทั่ง Squid Game ที่นำมาเป็นชื่อของซีรีส์เรื่องนี้ก็ตามนำมาถ่ายทอดในอีกแง่มุมหนึ่งครับผมโดยการสอดแทรกชีวิตของผู้เล่นแต่ละคนลงไป สอง เขาคุมเรื่องโดยยอด Squid Game นะครับผมการนำคนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหก คนมาร่วมการแข่งขันเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งชีวิตของแต่ละคนนั้นมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อย ล้านวอนในชีวิตจริงของเราอาจจะคิดว่าเอ้ยชีวิตกูนั้นมีค่ามากกว่านั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นครับกติกาในเกมก็คือผู้เล่นนั้นต้องร่วมเล่นเกมกับกลุ่มคนปริศนาที่จัดขึ้นมาจำนวน ห้า เกมนะครับผมเช่น A I O U เกมแกะน้ำตาลเกมที่สองเกมชักเขยอร์เกมกระจกและเกมสุดท้ายก็คือ Squid Game ครับผมและคนที่เหลือรอดเท่านั้นคือผู้ชนะถึงจะได้เงินรางวัลทั้งหมดของเกมนี้ไปครับผมข้อที่สามผู้กำกับหรือว่าพัดดงฮอกเนี่ยเขาได้ดับบทแรกของ Squid Game เกมลุ้นตายเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ปี สองพันแปด ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับผมใกล้จะเข้า ยี่สิบสอง แล้วด้วย แต่ทว่าด้วยเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เป็นเนื้อหาที่สมัยนั้นคนเขายังไม่ค่อยคุ้นเคยกันครับผมอีกทั้งซีรีส์เรื่องนี้ยังมีความรุนแรงที่สูงเอาเรื่องเลยทำให้บทในเรื่องนี้ไม่ได้ถูกสร้างเป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์ออกมาให้เราดูตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เขาเขียนบทเสร็จอะไรอย่างนี้และถูกวางให้ฝุ่นเกาะนานกว่า สิบสาม ปีกันเลยทีเดียวครับช่างน่าสงสารบท Squid Game มาถึงข้อที่ สี่ กันบ้าง จุดแตกต่างระหว่างซีรีส์เรื่อง Squid Game และซีรีส์แนวเอาชีวิตรอดอื่นๆ คืออะไรรู้ไหม คือการเล่าเรื่องอย่างเป็นธรรมชาติครับผม อันนี้คือกูไม่ได้อวยแต่ว่าหาข้อมูลแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆ และได้นำเสนอความจริงของชีวิตว่าไม่ได้ง่ายเลยที่จะเอาชีวิตรอดในยุคทุนนิยมครับผม ข้อที่ ห้า กันบ้าง ซีรีส์ของ Squid Game นั้นเป็นซีรีส์ที่สะท้อนให้เห็นความหดหู่ของคนในยุคของทุนนิยมครับผม ในยุคที่เงินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซีรีส์เรื่อง Squid Game นั้นก็ได้สะท้อนให้เห็น เรื่องนี้ผ่านตัวละครในเรื่องเช่น พระเอกของเรานั่นเองซงกีฮุนนะครับผม ผู้ที่ชีวิตนั้นเดินทางมาถึงทางตันจนสุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองหนี้สิน การพนัน หรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวตนเองนั่นเอง ที่พระเอกของเราหรือซองกีฮุนนั้นไม่สามารถเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ เขานั้นกำลังต้องการเงินอย่างมาก เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เขานั้นหลุดพ้นจากทุกปัญหาได้ และสามารถใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้สักทีครับ ข้อที่ หก กันบ้างครับผม ถ้าผมพูดคำว่าทันโกนาเนี่ยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าคืออะไร หลังจากที่ดูซีรีส์เรื่อง Squid Game แล้วผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าทันโกนาคืออะไรอ่าผมพูดภาษานี้ก็คงไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าผมบอกว่าขนมน้ำตาลล่ะ ผู้ชมก็จะรู้เรื่อง <laughs> โอเคครับผมสรุปง่ายๆคือทันโกนาคือขนมน้ำตาลในเรื่องของ Squid Game นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ สอง ที่กลุ่มบุคคลปริศนาหรือว่าชายใส่หน้ากากเนี่ยเอามาให้ผู้เล่นทั้ง สี่ร้อยห้าสิบหก คนนั้นได้เล่นอ้าวไม่ถึงแล้วนี่เพราะว่าในเกมแรกก็โดนฆ่าไปเท่าไหร่เยอะอยู่เนาะเหลือประมาณ สองร้อยหนึ่ง คนบ้างหรือ สองร้อยห้า คนประมาณนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะข้อมูลผิดอะไรไม่รู้จำไม่ได้โอเคเรามาพูดถึงทันโกนาบ้างขนมน้ำตาลสุดฮิตจากซีรีส์เรื่อง Squid Game นะครับผมที่เกาหลีเนี่ยขนมทันโกนานะผมส่วนมากเนี่ยจะถูกวางขายอยู่ตามท้องถนนทั่วไปเลยเหมือนแบบบ้านเราก็แบบเดินไปก็เจอไส้กรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบไส้กรอกปิ้งไส้กรอกย่างไก่ทอดอะไรอย่างงี้ ซึ่งทันโกนาเนี่ยเป็นขนมน้ำตาลที่แบบว่าเด็กๆด้วยความที่เป็นของหวานเด็กๆก็ชอบ และคนขายเนี่ยจะทำให้ลูกค้าแบบสดๆร้อนๆเลยครับผมซึ่งผู้ขายบางรายนั้นก็จะแบบว่าท้าทายแบบให้ challenge ไปกับผู้ซื้อหรือว่าเด็กน้อยต่างๆ ให้แกะขนมตามที่ผู้ขายนั้นได้พิมพ์รูปลงไปไว้ในบนขนมน้ำตาลครับผมและถ้าหากใครทำสำเร็จแล้วก็จะได้รับขนมฟรีๆไปเลยเป็นไงเออบ้านเราน่าจะมีแบบแกะไส้กรอกอะไรอย่างนี้หรือว่าแกะไก่ทอดเนาะอะไรอย่างนี้ <laughs> ซึ่งในเรื่อง Squid Game ก็เช่นเดียวกันครับผมก็จะมีการให้เลือกรูปต่างๆก่อน และใครสามารถแกะทันโกนาหรือว่าขนมน้ำตาลได้ทันเวลานั้น ก็จะเป็นผู้ที่เข้ารอบรอบต่อไปครับผมแต่ว่าถ้าใครแกะไม่ทันแล้วก็ ปัง คุณต้องแลกด้วยชีวิตของคุณนะจ๊ะ อันดับที่ เจ็ด ครับผม การเล่นตักจีชีกีนั้น อ่าถามว่าตักจีจีแกนอะไรเนี่ย ตักจีชีกีนั้นคืออะไรก็คือตอนที่กงยูนั้นเล่นกับพระเอกนะผมตอนแรกผมดูผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือการเล่นอะไรวะก็คือการที่ผู้เล่นนั้นเนี่ยเพียงแค่ใช้ตักกีของตนเองตบลงไปในตักกีของฝ่ายตรงข้ามครับผมและฝ่ายไหนที่สามารถทำให้ตักจีของฝ่ายตรงข้ามนั้นพลิกได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยเป็นไงโอ้โหเกมง่ายเหมือนอันนี้น่าจะผมคิดถึงไอเนี่ยเกมปลาดินน้ำมันของบ้านเราตอนเด็กปลาทับทับทับกันอันดับที่แปดนะผมวิธีเล่น Squid Game ของเด็กๆที่เกาหลีที่นำมาตั้งเป็นชื่อของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยจะมีการเล่นโดยการที่วาดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมครับออกมาแล้วเนี่ยมันรูปร่างคล้ายกับปลาหมึกวาดลงไปบนพื้นแล้วแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีมรุกกับทีมรับครับผมฝ่ายรับนั้นต้องพยายามไม่ให้ฝ่ายรุกเนี่ยรุกเข้ามาในตัวของปลาหมึกได้แล้วจนเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายที่เข้าไปอยู่ในหัวของปลาหมึกก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปครับผมเก้านะครับผมการดำเนินเรื่องของซีรีส์เรื่อง Squid Game นั้นสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการเงินของตัวละครต่างๆเช่นกีฮุนอย่างเงี้ยเออพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบคือแบบหมุนเงินไม่ทันแล้วจังหวะนี้ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนั้นก็นำมาสู่การแข่งขันที่อันตรายและต้องแลกด้วยชีวิตเพื่อเป้าหมายคือเงินรางวัลที่มหาศาลซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นการตีแผ่ของสังคมยุคทุนนิยมที่ชัดเจนมากและเรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วข้อที่สิบมือ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับผมที่ว่าฟังมาถึงณจุดจุดนี้แล้ว ข้อที่ สิบ ก็คือ Squid Game ซีซั่นสอง หลังจบซีซั่นแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังเหมือนว่าคนดูยังขัดใจหลาย ๆ อย่างอยู่ ยังรู้สึกหงุดหงิดอย่างงู้นอย่างนี้อยู่ หรือแบบบางคนอาจแบบอุ้ยขัดใจทำไมตัวร้ายยังไม่โดนจับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือแม้แต่กระทั่งตัวเอกของซีรีส์เรื่องนี้ก็ตาม ที่ยังจะต้องสืบเสาะหาความจริงเกี่ยวกับกลุ่มคนปริศนาที่ทำไมต้องทำความโหดร้ายกับผู้คนแบบนี้ ก็ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ให้เชื่อว่าอาจจะมีโอกาสที่จะสร้าง Squid Game ซีซั่นสอง ขึ้นมาได้ ซึ่งก็คิดว่ามีแน่ ๆ แหละ เพราะว่าหนังมันจบแบบคาใจขนาดนี้ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ สิบ เรื่องจริงที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Squid Game เกมลุ้นตาย หรือว่าใครรู้ข้อไหนแล้วบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ใต้นี้เลยนะครับผม และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Tseb Channel ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย